ผู้สื่อข่าวต่างประเทศสัมผัสนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการพัฒนาแบบสีเขียวทางภาคตะวันออกของจีน ในช่วงระหว่างวันที่ 9-13 มิถุนายน คณะผู้สื่อข่าวต่างชาติได้เดินทางมาถึงมณฑลเจียงซูและมณฑลเจ้อเจียง ซึ่งเป็นพื้นที่ร่ำรวยทางภาคตะวันออกของจีน เพื่อทำข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติตามการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและการพัฒนาแบบสีเขียวในยุคสมัยใหม่ของทั้งสองมณฑล ตามคำเชิญของสำนักงานข่าวสารคณะรัฐมนตรีจีน ผู้สื่อข่าวหลายประเทศและเขตแคว้น จากสหรัฐ อังกฤษ สเปน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ บราซิล ญี่ปุ่น จำนวนกว่า 40 คน เดินทางไปยังเมืองสำคัญของมณฑลเจียงซูหลายเมือง เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ผลงานที่มณฑลเจียงซูได้รับการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและการพัฒนาแบบสีเขียว จากหลากหลายแง่มุม มณฑลเจียงซูเป็นฐานสำคัญของหุ่นยนต์ อุตสาหกรรมยาและชีวภาพของจีน คณะผู้สื่อข่าวได้เข้าชมนิคมอุตสาหกรรม วิสาหกิจวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหลายแห่ง และแลกเปลี่ยนกับหุ่นยนต์และสุนัขหุ่นยนต์อีกด้วย